ฮัลโหลสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเฉลยและทบทวนนะครับ ภาษาอังกฤษจากหนังสือ Smile นะครับในชั้นป.6 นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นใน Unit 3 นะครับในหน่วยที่ 3 นะครับ It was great ไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มต้นด้วย What can you see เห็นอะไรบ้างนะครับ ก็ fish boys girls นะเป็นต้นนะครับ coral นะครับdriver เป็นต้นนะครับ shark นะครับ ตรงนี้นะครับ six people a handbag ตรงนี้ต้องลอง ฟังดูก่อนนะครับ นี่เป็นคำตอบมาเลยนะครับ They are happy. No, they aren't swimming. ในบทนี้หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนะครับ weather นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ cool นะครับ อันแรก warm อบอุ่น freezing เยือกแข็งนะครับ snowy หิมะตก foggy มีหมอกนะครับ แล้วก็ aquarium นะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกถามตอบนะครับ เริ่มด้วย I was at the aquarium last week. ฉันอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Really? จริงเหรอ How was it? เป็นยังไงบ้างล่ะ It was great. มันเยี่ยมมากเลย What was the weather like? อากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ It was freezing and foggy. มันเย็นมากหนาวมากแล้วก็มีหมอกนะครับ ในบทนี้ก็จะนอกจากเรื่องอากาศก็จะเป็นในเรื่องของ past tense ด้วยนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับสังเกตตรง was นะครับ was จะเป็นอดีตของ am แล้วก็ is นะครับ What was the weather like นะครับ ถามอากาศที่อยู่ในอดีตนะครับที่ผ่านมา ตรงนี้ก็คือ how was it ด้วยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับในณเวลานั้นที่ผ่านมาแล้วนะครับ It was ก็มีตัวเลือกต่างๆ เยอะแยะนะครับ เช่น great, wonderful, fantastic และ interesting นะครับ great คือเยี่ยม wonderful, fantastic คือมหัศจรรย์นะครับ interesting นะครับ อ่าน diary ของ Mary และตอบคำถามนะครับ ตามนี้นะครับ หลักการทำแบบฝึกหัดหรือข้อสอบแนว reading การอ่านนะครับ ก็ ให้ดูการถามนะครับคำถาม แล้วเราก็ไปดูในเนื้อเรื่องนะครับ เช่นหลักการง่ายๆก่อนนะครับ ตรงนี้กรณีคนที่ไม่ค่อยรู้ศัพท์นะครับ Was it a nice day yesterday? ก็ดูตรง nice day yesterday นะครับ ก็มีตรงนี้ nice day yesterday เห็นไหมครับ it wasn't ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็น keyword ของมันก็ it wasn't no it wasn't นะครับ อย่างที่สอง What was the weather like in the morning? อากาศเป็นไงตอนเช้านะครับ ก็ดู ตรงเนื้อเรื่องนะครับ In the morning there it was windy and cloudy นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่อง อยู่แล้วนะครับ ในระดับชั้นป.6 ก็จะไม่ยากอะไรนะครับ What was the weather like in the afternoon? ก็ดูคำว่า afternoon ในเนื้อเรื่องอยู่ตรงไหนนะครับก็ดูตรงนี้เลยไล่มาเลยนะครับ Afternoon there was heavy rain เลยเห็นไหมครับ ง่ายๆ Where was Jane in the afternoon? Where แปลว่าที่ไหนนะครับ ต้องดูด้วยตรงนี้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ where ที่ไหนนะครับ Jane อยู่ที่ไหนในตอนบ่ายMy friend and I were in the park นะครับ ก็ the park อยู่ใน park นะครับ Jane was in the park นะครับ Why wasn't Jane happy? เห็นไหมครับ ก็เกี่ยวเนื่องกัน happy นะครับ มีตรงนี้ด้วย word นะครับ not นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไล่มาเลย because นะครับ her umbrella wasn't in her bag นะครับ ไม่มี หรืออาจจะตอบว่า because Jane didn't have her umbrella ก็ได้นะครับ แล้วก็ very cold and wet ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เขียนเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ดูเป็นแนวแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ jellyfish นะครับ แมงกะพรุนนะครับ shark ฉลาม seahorse ศัพท์ตรงนี้สามารถไปเติมในแบบฝึกหัดอันแรกเลยก็ได้นะครับ ที่เราคุยกันไปตอนแรกนะครับ ที่ทบทวนไปตอนแรก coral reef นะครับแนวปะการัง ray fish ปลากระเบน diver นักประดาน้ำแล้วก็ starfish ปลาดาว ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังข้อหนึ่งนะครับ Jack and his family visited the aquarium. แจ็คและครอบครัวของแจ็คนะครับ ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ อ่านจดหมายและตอบคำถามตามนี้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับหลักการทำ Where was Chris ก็ Chris ต้องอยู่ที่ aquarium อยู่แล้ว Where ที่ไหนก็ต้อง aquarium อยู่แล้ว What did he like like มี like นะครับ like seahorse starfish and dolphin ตรงนี้นี่เองนะครับเห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ Did Chris play the ball with the ball ดูว่ามีไหมคริสเล่นกับบอลไหมก็ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ มี a dolphin นะครับ playing with a ball เป็น dolphin นะครับไม่ได้เป็นคริสนะครับก็ no นะครับ What was the weather like อากาศดูอากาศนะครับนี่เกี่ยวกับอากาศด้วยนะครับ cold and freezing เห็นไหมครับ cold How was the trip เป็นทริปเป็นไงบ้างดูคำสำคัญ interesting เขียนอีเมลนะครับเกี่ยวกับ ทัศนศึกษาที่โรงเรียนแล้วก็ ตอบคำถาม นะครับ เราไม่ใช่ตอบคำถามนะครับใช้คำถามในกล่องข้อความนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ การเขียนอีเมล หลักเขียนอีเมลนะครับขึ้นต้นด้วย dear นะครับ dear แล้วก็ชื่อคนที่เราเขียนถึงนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย love แล้วก็ตัวเรานะครับ มาถึง Smile Activities นะครับตรงนี้เป็นบทสนทนานะครับ ตามนี้เลยนะครับ I visited the zoo yesterday ฉันไปเยี่ยมชมสัตว์ สวนสัตว์มาเมื่อวาน Really จริงเหรอ How was it เป็นยังไงบ้าง It was great มันเยี่ยมมาก Did you see giraffes เห็นยีราฟหรือเปล่า Yes, I did ฉันเห็น What animal did you like best สัตว์อะไรที่คุณชอบที่สุด I like the ostriches นะครับ ฉันชอบนกกระจอกเทศ What was the weather like อากาศเป็นไงบ้าง It was warm and sunny อากาศอบอุ่นแล้วก็มีแสงแดด แล้วก็จะมีแบบฝึกให้ถามตอบกับเพื่อน นี่ก็ตอบคำถามนะครับ อ่านแล้วก็ ตอบคำถามนะครับ ตามนี้นะครับ Complete the diary นะครับ ตรงนี้ตามนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเขียนจดหมาย Dear นะครับ ตอนนี้เป็น diary นะครับก็ Dear diary อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ past tense ด้วยนะครับเห็นไหมครับเติมคำเติม ed นะครับ past tense สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นี่ ก็ถามว่า what did you do yesterday คุณทำอะไรเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับ like diary ของนักเรียนบ้างนะครับที่ดูนี่เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ